ดิฉันงงมาก นะคะ การเมืองมันมาถึงช่วงที่นะคะ ในที่สุดเนี่ยพรรคที่แตกคือพรรคพลังประชารัฐค่ะไม่ใช่พรรคเพื่อไทย หลายคนมองว่าพรรคเพื่อไทยกำลังจะแตกคนนั้นคนนี้ออกวันก็ออกอะไรก็ออก อยากอยากจะบอกว่าคนที่ออกไปเนี่ยนะคะออกไปมันควรไปที่ที่ดีกว่า แต่เมื่อออกไปแล้วนะไปอยู่ในที่ที่ดิฉันบอกว่าในที่สุดเนี่ย ก็จะถูกกล่าวหานะว่าไปไหนก็วงแตก นะพรรคเนี่ยอาจจะไม่แตกหรอกแต่มันวงแตกมันไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็เที่ยวมาฝันนู่นฝันนี่ ในที่สุดเดี๋ยวฉันถามว่า ถ้าเกิดว่าคุณไปในที่ที่มันดีกว่าเดิมมันไม่มีใครว่าอะไร นะคะหลังจากที่ไปแล้วเนี่ยก็ไปติดเชื้อคอยแซะคอยแขวะ นะคะติดตัวกลับมาจะไปไหนก็คอยโพสต์คอยแขวะคอยแซะ ถึงขั้นที่บอกว่าตอนนี้แย่งเก้าอี้ดนตรีกันแล้ว บางคนก็บอกว่าคอยดูเพื่อไทยกำลังแย่งชามข้าวกัน ตอนนี้รัฐบาลกำลังแย่งชามข้าวกันพูดเปรียบเสมือนอย่างนี้ใครจะนึกไม่ออกล่ะคะว่าคุณเปรียบเปรียบเปรียบครั้งเนี้ยคุณเปรียบเขาเป็นอะไร ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะหลายปีที่มีรัฐบาลเนี่ย นะประยุทธ์สองสมัยเนี่ยไม่ได้แย่งกันเลยเนาะ แต่มาสนใจวิพากษ์วิจารณ์เอากันตอนนี้แหละ คือเริ่มขยันขึ้นมาเริ่มรู้นะคะว่าจะต้องทำงาน ก่อนหน้านั้นไม่ต้องคิดอะไรค่ะอยู่ไปวันๆวันนี้นะคะไม่ว่าจะทำอะไร อะไรที่เป็นชินวัตรอะไรที่เป็นแพทองธารอะไรที่เป็นทักษิณเนี่ยนะคะคือพูดง่ายๆว่ามันผิดหมดแหละค่ะ คือที่ผิดเนี่ยนะคะมันไม่ได้ผิดเพราะว่าเขาผิด แต่ที่มันผิดเนี่ยเพราะว่ามันผิดจากความคาดหมายมันผิดใจมึงอะนะคะคือคือคือไม่อยากได้ยินไม่อยากได้ฟังไม่อยากได้เห็นแต่ว่ามันช่วยไม่ได้ ต้องไม่ลืมนะคะว่าอุ๊งอิ๊งขึ้นมาครั้งนี้เขาขึ้นมาเนี่ยนะคะเขาขึ้นมาถูกต้องตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ นะคะคือไอ้พวกคนดีทั้งหลายเนี่ยยินดีชื่นชมกับคนที่ยึดอำนาจเข้ามาแต่คนที่มาจากประชาชนเนี่ยมันติอยู่นั่นน่ะ ไม่มีอะไรดีเลย นะคะกลัวไปหมด ในขณะที่ เวลาที่มีคนยึดอำนาจเข้ามาเนี่ยนะคะทำไมไม่กลัวล่ะฮะเพราะการยึดอำนาจเข้ามาเขาไม่ได้ให้ สิทธิ์หรืออิสระคุณเลย ในสมัยตอนที่มีการยึดอำนาจเราจะได้เห็นนะคะว่ามีคนถูกจับไปปรับทัศนคติมากมายแม้กระทั่งคนของเพื่อไทยเนี่ยนะคะคุณพิชัยนริพพันธ์หรือใครหลายคนแม้กระทั่งคุณจาตุรนต์ฉายแสงเนี่ยออกมาพูดอะไรก็โดนแล้ว คืออยากอยู่กันแบบนั้น ถ้ามีรัฐบาลนะคะที่มาจากประชาชนเขาจะไม่ทำเรื่องแบบนั้นก็ไม่ชอบ นะคะถ้าสมมุติว่าไม่ถูกหยุมหัวเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเราจะรู้ไหมว่าเรามีสมาคมนักข่าว นะคะก็คือคุณก็จะตั้งหน้าคือการเป็นสมาคมนักข่าวเราตามความเข้าใจของดิฉันนะคะ ดิฉันเข้าใจว่าการที่เรามีสมาคมนักข่าวเนี่ยนะคะเพื่อให้มันเกิดการควบคุมดูแลพวกสื่อต่างๆให้อยู่ในร่องในรอยไม่ไปผิดไม่ไปละเมิดอะไรใครแต่กลายเป็นว่าวันนี้เรามีเรามีสมาคมผู้สื่อข่าวเพื่อปกป้องผู้สื่อข่าวกันเองโดยที่ผู้สื่อข่าวของคุณเนี่ยจะไปทำอะไรใครหรือจะไปเอาไม้เคาะหัวหรือจะเอาไม้ไปยื่นทิ่มปากใครก็ไม่เป็นไร แต่พอโดนหยุมหัวเท่านั้นแหละค่ะเผอิญมันเป็นการหยุมหัวจากคนเคยรักอ่ะ มันก็เลยพูดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยทำเป็นมาแถลงการอย่างนั้นนะคะถามว่าจะทำอะไร นะคะจะจะจะเล่นงานเขาในประเด็นไหน นะคะ ทีนี้อันนี้ดิฉันบอกว่าแล้วแต่เลยเพราะว่าควรโดนซะบ้าง เพราะสื่อเองเนี่ยนะคะก็ไม่เคยให้เกียรติประชาชนไม่เคยให้เกียรติคนอื่นนะคะคิดว่าพอเป็นสื่อปุ๊บเนี่ยจะทำอะไรก็ได้พอโดนหยุมหัวเขาเท่านั้นแหละค่ะนะคะเป็นเรื่องเป็นราวเลย และถ้าเราจะจำได้นะคะในตอนที่มีการยึดอำนาจใหม่ๆหลังปีสี่เจ็ดเนี่ยสื่อเนี่ยโดนหนักเลยนะคะ ถึงขนาดวิ่งตามไปสัมภาษณ์ประยุทธ์เนี่ยเขายังไม่มองเลย และดีไม่ดีก็เขาก็หันมาตวาดแวบเนี่ยไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรโอ้ยไม่เป็นไรพอมาถึงตอนอุ๊งอิ๊งนะคะที่บอกว่าเขารีบไปธุระที่ไหนไม่รู้ ก็ไปเขียนข่าวว่าเขาเนี่ยวิ่งหนีนักข่าว ก็อุ๊งอิ๊งมีความจำเป็นอะไรต้องวิ่งหนีถ้าเขาวิ่งก็คือเขาวิ่งกลัวที่จะไปทำงานที่เขากำลังอ่าเขาเซตกันเอาไว้เนี่ยเขากลัวไม่ทัน เนี่ยนี่นี่คือคือสื่อของบ้านเรานะที่นำเสนอข่าวไปตามอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ยึดอยู่บนหลักของความเป็นจริง ดิฉันบอกว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะคะส่วนหนึ่งที่มันเกิดอะไรต่ออะไรขึ้นมาเนี่ยสื่อมีส่วนสำคัญมาก เพราะวันนี้ก็ยังไม่หยุดแล้วคนที่ไม่หยุดก็คือเป็นสื่อนะที่เคยทำเรื่องแบบนี้มาซ้ำซ้อนกันอยู่นั่นแหละ บางคนถึงขนาดเคยขึ้นเวทีกปปสบางคนถึงขนาดขึ้นเวทีพันธมิตร อันนี้คือยังจะมาเรียกตัวเองว่าเป็นสื่อไปเพื่อ แล้วความเป็นสื่อของคุณมันจะมีความศักดิ์สิทธิ์และจะมีความน่าศรัทธาน่าเชื่อถืออะไรตรงไหนหรือว่าไม่แคร์ นะคะ อ่ะล่าสุดเนี่ยนะคะก็กรณีของ สมาชิกพรรคไทยรักไทยหรือสสของไอ้ไทยไทยไทยสร้างไทยเนี่ยล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีการเชือดไก่ให้ลิงดูค่ะซึ่งดิฉันอยากจะบอกว่าเขาคงดีใจจนเนื้อเต้นแหละที่ไปเชือดเขาเนี่ย นะคะขับสสสุภาพรพ้นไทยสร้างไทยหลังโหวตสวนกระแสให้พรรคเพื่อไทยมาหลายหน คือจะบอกว่า นะคะคุณหญิงนายคะ อ่าอันนี้คือการเชือดไก่ให้ลิงดู นะคะแล้วก็ถามว่าแน่จริงอ่ะทำไมคุณไม่ขับหมดเลยล่ะหกคนเนี่ยเอาไว้ทำไม แล้ววันนี้เขารออยู่ นะคะแล้วสสสุภาพรเนี่ยพูดจริงๆเลยนะคะดิฉันบอกว่าเขาน่าจะโดนขับตั้งนานแล้วคุณก็ไม่ขับเขา มาครั้งนี้ก็คือไปหมดหกคนเนี่ยนะคะแล้วก็มาทำทีเป็นขับเอาขับไปเลยวันนี้คงจะดีใจฉลองชัยโยโหหิ้วนะมั้งเพราะว่าอยากจะถูกขับ นะแล้วก็แน่นอนค่ะว่าถูกขับแล้วเนี่ยก็น่าจะมาอยู่กับเพื่อไทยนี่แหละก็เท่ากับเพิ่มจำนวนสสให้กับเพื่อไทยก็เชิญค่ะขับเลยค่ะขับออกมาให้หมดทั้งหกคนนั่นแหละค่ะ นะคะ ล่าสุดเนี่ยนะเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งเป็นลูกหม้อของประชาธิปัตย์มาก่อนแล้วก็เป็นหนึ่งใน แกนนำกปปส วันนี้ย้ายพรรคไปอยู่รวมไทยสร้างชาติคืออะไร แล้วพรรครวมไทยสร้างชาติถ้าดูให้ดีๆนะดิฉันมองหน้ามองบรรดาสมาชิกในพรรคแล้วก็คิดว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ใหม่ นี่พูดจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นตัวพีรพันธ์เองเนี่ยนะคะก็เป็นคนของประชาธิปัตย์มาก่อน นะ เพราะฉะนั้นดิฉันถึงพูดไงคะว่าอย่าอย่าเพิ่งไปแสดงอะไรออกมาเลยรอดูก่อนค่ะนะคะคำพูดแต่ละคำพูดของคนที่เป็นนักการเมืองเนี่ยนะคะมันติดตัวคุณไปจนตายนั่นแหละ คำพูดอะไรแต่อะไรที่คุณพูดออกมาเนี่ยนะที่ให้ตัวเองดูดีสุดท้ายมันไม่ใช่ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าคุณจะมาคิดแต่ว่าเออฉันไม่อะไรอะไรนู่นนั่นไม่สนใจในเรื่องของบ้านเมืองว่าจะเป็นยังไงดิฉันก็บอกว่าคุณแม่งก็โคตรเห็นแก่ตัว เหมือนที่ฉันเคยพูดเนี่ยนะครับบอกว่าพรรคการเมืองที่รักษาแต่อุดมการณ์ของตัวเอง โดยไม่สนใจประชาชนและประเทศชาติจะเป็นพรรคการเมืองไปเพื่ออะไร นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะนะคะเรื่องการร่วมรัฐบาลหรือไม่ และดิฉันบอกว่ามันจะดีแค่ไหนคะถ้าในที่สุดเนี่ยนะคะมีการสลายขั้วกัน นะคะสลายทุกสิ่งทุกอย่างไม่ต้องมาเป็นฝ่ายไหนทั้งนั้นนะคะร่วมมือกันพัฒนาประเทศกันไปแล้วประชาชนเขาจะตัดสินใจเองค่ะไม่ใช่มึงค่ะ ให้ประชาชนเขาตัดสินใจเองเถอะว่าพรรคไหนที่เขาอยากจะให้เข้ามาทำงานให้กับตัวเขาเอง หรือพรรคไหนที่เขาอยากจะมาให้ช่วยกันนะในการที่จะบริหารประเทศ นะดิฉันคิดอย่างนี้ สำหรับตัวดิฉันนะดิฉันมองว่าไม่ว่าจะเก่าจะใหม่ไม่ว่าจะเป็นพรรคอะไร ถ้าคุณนะคะมีความมั่นใจมีความตั้งใจที่จะช่วยกันพัฒนาประเทศเข้ามาเถอะค่ะ นะคะคนเราผิดพลาดกันได้แต่ในขณะเดียวกัน จะมานั่งบอกว่า คือเหมือนกับตัวเองที่สูงส่งนะคะไม่มีไม่มีทางร่วมแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาต่ำต้อยอะไรตรงไหน นะคะถามจริงๆนะคะว่าตลอดระยะเวลายี่สิบกว่าปีมันได้เคยชนะเลือกตั้งไหม ตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยขึ้นมาจนกระทั่งพลังประชาชนถึงพรรคเพื่อไทย พรรคคุณไม่เคยชนะการเลือกตั้งเลยนะและได้เป็นรัฐบาลแต่ละครั้งก็ไม่ได้เป็นเพราะว่าเลือกเข้ามา หรือชนะการเลือกตั้งแล้วจัดตั้งรัฐบาลได้อันนี้พูดเลย นะที่ต้องพูดตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าดิฉันรู้สึกว่ามันเงียบๆไปแล้วมั้ง แต่คุณไม่รู้หรอกว่าประชาชนเขายังจำ ภาพจำของพรรคประชาธิปัตย์คือปีห้าสาม ภาพจำของพรรคประชาธิปัตย์คือการสลายการชุมนุมปีห้าสาม ไม่ว่าจะให้ยังไงมันก็คือเป็นภาพจำที่คนเขาจำและภาพจำของพรรคประชาธิปัตย์นะคะคือการชุมนุมของกปปส.
พรรคการเมืองที่ยึดมั่นในหลักการรักในประชาธิปไตยแต่บอยคอตการเลือกตั้งถึงสองครั้ง ครั้งที่สามนี่ถ้าไม่กลัวนะคะว่าจะถูกยุบพรรคเพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ย ถ้าบอยคอตการเลือกตั้งเกินกว่าสองครั้งก็คือคุณจะถูกยุบโดยปริยาย ไม่อย่างนั้นก็จะบอยคอตอีกคือถ้าตัวเองไม่ได้ประโยชน์หรือตัวเองไม่มีโอกาสจะชนะ ก็จะทำแม่งอย่างนี้แหละ นะฮะแล้วความผิดทุกครั้ง ของพรรคเนี่ย ดิฉันจำได้ว่ามีคนคนหนึ่งเคยพูดตอนที่อภิสิทธิ์ได้เป็นนายก ประเทศไทยโชคดีที่ได้หานี่ขึ้นมาเป็นนายกแล้วเป็นยังไงคะโชคดีไหมคะ มันอยู่ไม่เท่าไหร่ มีประชาชนบาดเจ็บล้มตาย นะคะที่ตายนะตอนนั้นก็คือเก้าสิบเก้าศพนี่ไม่ได้จะพูดฟื้นฝอยหาตะเข็บนะคะแต่เรื่องนี้มันไม่ควรถูกลืม ไม่ว่าใครก็ตามแม้แต่รัฐบาลในวันนี้นะคะดิฉันบอกว่าเมื่อเขาจัดแจงเรื่องปากท้องเสร็จเรียบร้อย เรื่องนี้จะถูกนำขึ้นมาพูดถึง นะคะ